และเมื่อคนไม่กินเนื้อนะคะพาคนกินเนื้อมากินเนื้อค่ะ
น้ำจิ้มลง ดูความเงา โอ้โห ตายแล้วลุยครับ โอ้โหนี่
มันหอมมากจริงอ่ะเพราะว่าว่าดีไม่กินเนื้อแต่อยากจะซดซุปเลยตอนเนี้ย
เออ โอ้โหวางบนข้าวอือหือแล้วน้ำจิ้มลง ราดไปค่อยๆราดไปค่อยๆเรียงไป อือหือแบบนี้
อ่ะ สามทุ่มสี่ทุ่ม
เออเหมือนเดิมอ่ะตามสไตล์เรา
ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ
อืม
ต้มน้ำเปิดตู้เย็น
ในต่อลุยครับ นะฮะ อือทุกอนู
เริ่มเริ่มซ่าในปากยัง
นิดนึงเริ่มซ่านิดนึงแล้วมา
เริ่มซ่าในปากแล้วนะคะ
ลุยครับ ร้านในตอนนะฮะสวนจันทร์สี่สิบห้าร้านนี้เนื้อโคตรหอมเลยหม้อไฟเออมาลุยกันครับมา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อะไรแน่น
เออ มาพี่แปงโชว์หน่อย
ครับ อันนี้
นี่อะไรมั่งพี่
อ่าเนื้อตุ๋นครับ
โอ้นี่คือเนื้อตุ๋นเหรอพี่โอ้ตักให้มาให้ดูหน่อย
โอ้ หม้อใหญ่มาก
โอ้โหนี่เนื้อสามชั้นพวกนี้ป่ะใช่ไหมต่างๆโอ้โห
ใช่ครับมีมีสามชั้นกับน่องครับ
ว้าว
ต้มกันแบบนี้เลยอ่ะเอามาเนื้อลงแล้วนะฮะอันนี้คือเนื้อเปื่อยเนาะ ที่ตุ๋นไว้โอ้โหมีเนื้อสามชั้นมีอะไรยังไง
อือหื อ
เพียบ
หอมมาก
และอันเนี้ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยอยากกินอันเนี้ยชอบมากเลย
อันนี้คือเอ็นนะคะ
เอ็นนะฮะ ดูดิ โอ้โหเอ็นนี่มันเล่นแสงมากมีม้ามมีไส้นะฮะขอบกระด้งนะฮะใครชอบกรึบๆนะจัดขอบกระด้งไป
ตามมาด้วยอะไร อะไรครบมาก
หัวใจ ตับ เนื้อสดที่หมักไว้นะฮะอ้าวแล้วก็นี่นี่ นี่เนื้อลายเนื้อลาย โอ้โห ลายลายแบบนี้เดี๋ยวมาลุยกันดีกว่า เปิดบริการทุกวันแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะฮะและที่เขาบอกคือพริกเผ็ดมากอ่ะ
เริ่มเลยค่ะจากการปรุงน้ำจิ้มก่อนนะคะ
ปรุงน้ำจิ้มก่อนนะฮะใส่น้ำปลาลงไป
พริกก็เผ็ดมากนะคะคุณ
ใช่ครับเขาบอกพริกเผ็ดมากเราต้องการมากๆเลยแล้วก็อันนี้น้ำส้มขออนุญาตเทแล้วกันครับ
ต้องระวัง ว้า
ลงไปอย่างนี้อ่ะแล้วก็พริก เขาคั่วเขาบอกว่าเผ็ดมากๆนี่เราโคตรชอบเลยเออมีป้ายเตือนแล้วแต่เรา
มีป้ายเตือนนะ สองช้อนพอ
อ่ะสองช้อนพอก็เยอะแล้วนะ
สำหรับที่ดูเราอยู่รอบคนค่ะคนดูแน่นอน
ใช่ไหมคนดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ชิมก่อน โอ้
ต้องเติมเลยไหม
เติมซุปหน่อยนึงเพื่อความนัวเพื่อความนัวตามสไตล์ที่เราบอกนะฮะถ้าถึงมันเข้มข้นรสชาติโดดไปนิดนึงก็
อ่า เพื่อความนัวนะคะ
ทุบสองช้อน
เติมน้ำซุป
เรียบร้อยเลย มาแล้วนี่คือเครื่องเราทั้งหมดที่เราสั่งมานะฮะ ในเซตเนี่ยเขาจะรวมมาให้หมดเลยเหมือนตามที่เราบอกไปเมื่อข้างหน้าเมื่อกี้
เราสั่งมาเป็นหม้อไฟเนาะ
ใช่ใส่ลงไป
ผักก็จะมีถั่วงอก
ถั่วงอกผักบุ้งผักชีสามอย่างลงไปผักบุ้งจีนจะได้กินอะไรอร่อย
อืม แล้วเราสั่งมาเพิ่มนะคะก็จะมีส่วนของ
เนื้อโหนกเนื้อโหนกคอฮะ
เนื้อโหนกสั่งมาเพิ่ม
เนื้อโหนก อ่าเนื้อโหนกแบบหมกๆนะมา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  คนๆไป เนื้อโหนกมันจะติดเอ็นติดอะไรอย่างเงี้ยนี่ได้แล้วเอ๊ะมา
พริกเผ็ดมากไงพริกเผ็ดมาก
เนื้อโหนกลงไปในน้ำจิ้ม บอกพริกเผ็ดมากพริกโคตรเผ็ดมา อือหือ ถ้าใจคุณพร้อม มันก็ทำให้เราว้าวุ่นไปทีเดียวลุยครับ
ปรุงจริงกินจริงนะคะ
อือหือ
เผ็ดเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
จะอร่อยมาก
ก็ฉันถึงบอกเอาเผ็ดเมื่อไหร่บอกด้วย
โอ้ เนื้อหนุ่มดิบมากเลยขอบกตับไปได้เลยแล้วกัน
เนื้อดีมากเหรอ ได้สิ
ไหนๆแล้วไว้แวร์แล้ว มาเนื้อสดตับหัวใจไปพร้อมกันเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันมามาทำไปแบบนี้อืมไปลวกเลย
ได้หมดค่ะกินตามใจฝันหม้อนี้ของคุณ
ถูกต้องครับ
ใช
อ่านี่ครบครบ
่
อือหือ
อุ้ย
ลงไปน้ำจิ้มเลย ใส่ลงไป
เดือดเดือดมาก
โอ้โหอันนี้ ตับหัวใจเนื้อสดรวมๆอยู่ในนี้เลยคำเดียวรู้เรื่องลุยฮะ อืม
ได้ไหม
เนื้อคำบรรยาย
นี่ให้ดูเอ็นเขาก่อน ชิ้นใหญ่ชิ้นโต
อืม ลงน้ำจิ้มเหมือนกันทุกอย่างลงน้ำจิ้มหมดเลยนะฮะ นี่ฮะนี่ เอา น้ำจิ้มราดหน่อยด้วย โอ้โห
อือหือ
ยำต้องแสงเนาะใช้คำนี้เลยลุยครับ อืม
หนึบหนับ
ที่รัก เห็นกลุ่มมาก ม้ามทั้งสามชิ้นของเรา อือหือหยดติ๋ง ลุยครับ
กินทีละสามชิ้นเองไม่มีอะไรหรอก
อืม ตอนนี้ มันกำลังดีไม่ไม่ไม่เปิดเกินไปที่เคี้ยว โคตรได้ ลงไปแบบนี้เนื้อเปื่อย โอ้โห โคตรได้ ลุยครับ อือหือ เนื้อเปื่อยดีมาก เปื่อยลำดีไม่เละ โอ้โหนี่ อือหือ น้ำจิ้มราดเลยดื้อๆ อ๋อไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าโทษทีนะ
เอายังไงคะเอายังไงคะ
โทษดีครับ ผมถอดอยู่น้ำจิ้มใกล้หมดชามแล้วซัดหนักมาก
บอกแล้วนะคะเราปรุงจริงกินจริงนะนะ
มา ใช่ครับ นี่ลงไปคลุกเลย ขอบด้ง
เออจะกินน้ำจิ้มหมดถ้วยจริงอันนี้
อืมอร่อยอ่ะโคตรได้เลยฮะ อืม อย่างดี แล้วไส้ไปเปื่อย อืม
อ่ะสาวเส้นซะหน่อยวันนี้เป็นเส้นใหญ่นะทุกคน
โคตรได้ อืม
แต่จริงๆเราสั่งเส้นอะไรก็ได้นะเขามีหมด
ใช่
แต่วันนี้โอป้าอยากกินเส้นใหญ่ปกติคุณไม่ค่อยกินเส้นใหญ่นะ
เออ
เกิดอะไรขึ้นวันนี้
ลุยครับ
ใหญ่เล็กสาวได้หมดนะคะ
อือหือ เส้นใหญ่มันหอมอ่ะ มันหอมจริง ที่อย่างร้านนี้ที่แบบเขาแนะนำนะลูกชิ้นเลยลูกชิ้นของเขา
อืมเขามีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะอืม
ลูกชิ้นทำเองใช่ นี่ลงไปลวกเลยในหม้อ
ทั้งเอ็นมีแบบเอ็นกับแบบ
เออ
ลูกชิ้นปกติ
ใช่ แล้วดูความขาวของลูกชิ้นเขาดิฮะ สามเม็ดเรียง โอ้โห น้ำจิ้มราด อือหือ ลุยฮะ โอ้ มันชิ้นดีมากเลย อืมมาร้านนี้
ในตอค่ะจันสี่สิบหกนะคะลูกชิ้นเนื้อทำเอง
ใช่ฮะ มาทำได้ร้านนี้ลูกปากเริ่มเจอแล้วไหมสุดยอดมากครับ
เออเผ็ดแล้วล่ะ
เด็ดจริงเด็ดจริงแซ่บมากอืม
รายละเอียดในแคปชั่นค่ะ